ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เรามาพบเจอกันอีก1 EP นะครับพี่วันนี้โอ้โหเครื่องรางเยอะมากครับพี่ เครื่องรางเยอะมากนะจ๊ะพี่จ๋าอย่าลืมนะครับโทรมาได้แอดไลน์มาได้นะครับ0947570556นะครับวันนี้เครื่องรางเยอะมากนะครับอาจจะแพงนิดหน่อยนะครับพี่แต่ราคายังไงก็โทรมาคุยกันได้นะพี่นะ มาครับองค์แรกกันเลยนะพี่นะ เดี๋ยวขอขยายก่อนนะครับพี่ หลวงพ่อปานครับพี่ตัวใหญ่ๆโป่งฟ้าแบบนี้พี่ดูจานนะครับพี่ผิวน้ำผึ้งเลย นี่เขาเรียกผิวน้ำผึ้งหรือว่าผิวเทียนไข เหลืองๆช้ำๆแบบนี้ครับพี่ เนี่ยผมก็ค่อยๆหมุนนะนี่ครับ พี่ดูจานนะ นี่นะครับพี่ นี่ได้มาใหม่นะครับพี่ตัวใหญ่ครับสวยมาก นี่นะครับพี่ นี่ครับ ศิลปะแกะมือสวยจริงๆครับพี่ดูตูดครับโอ้โหจานกอหญ้า มีครบสูตรเลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้ครับพี่ สวยๆแบบนี้ผมเปิดไว้ 2,700 บาท แต่ราคาพี่โทรมาต่อนะพี่โทรมาหาผมได้ นี่ครับพี่ผมเปิดไว้แพงหน่อยนะเพราะว่าผมทุนแพงจะพี่จ๋า 2,700 บาทจะพี่โทรมาเลยนะชอบก็ล็อกมาเลย นะพี่นะ 2,700 บาทนะพี่นี่สวยจริงๆครับพี่ หลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่จ๋า 2,700 บาทจ้ะพี่ นี่ครับ นี่นะพี่นะ ส่วนตัวนี้ครับพี่โอ้โห นี่ครับหลวงพ่อปานเหมือนกันนะพี่ นี่ครับพร้อมเลี่ยมเงินเลยพี่นี่ครับเสือมหาอำนาจ เสือหุบปากจานเต็มสูบนี่พี่ครับนี่ เลี่ยมเงินจ้ะพี่เลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เลี่ยมเงิน 2,700 บาท นี่พี่เห็นไหม ตาเป็นรูปเต่าเลยพี่ สวยมากขึ้นคอได้เลย องค์นี้พร้อมเลี่ยมเงินครับพี่ 2,700 บาท 2,700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ราคาแพงยังไงก็โทรมาครับคุยกันได้เสมอ นี่ครับพี่นี่นะ 2,700 บาทจ้ะพี่พร้อมเลี่ยมเงินเลยพี่ โทรมาหาผมนะ 0947570556จ้ะพี่หลวงพ่อปานจ้า นี่ครับ ขุนแผนแขนอ่อนจับขอบโบราณแบบนี้พี่ขุนแผนแขนอ่อนกรุวัดใหญ่ชัยมงคล600 บาท600 บาทรวมส่งจ้ะพี่จ๋า ขุนแผนแขนอ่อนกรุวัดใหญ่ชัยมงคล600 บาทรวมส่งจ้ะพี่ชอบแล้วสแคปมานะครับโทรมาได้นะครับพี่ EP นี้ 0947570556 นะครับพี่ หลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟพิมพ์เอ พิมพ์ใหญ่เนื้อสำริดเงินนี่พี่ตามซอกแห้งๆพิมพ์ใหญ่พี่800 บาทจ้า800 บาทรวมส่งให้เลยพี่เนื้อสำริดเงินโอ้โหหนักปึงเลยพี่ โคตรน่าใช้เลยครับสวยมากองค์นี้ ครับพี่ เนื้อสำริดเงิน800 บาทจะพี่ชอบโทรมาหาได้ปิดพร้อมโอนนะพี่นะโทรมานะจ๊ะ0947570556นะพี่นะ นะพี่นะ โทรมาได้นะจ๊ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้โอ้โหปิดตาหลวงปู่ไข่เนื้อผง ลงรักปิดทองเก่านะพี่หลังมีจานแบบนี้นะพี่นะ ผมเอา600 บาทนะพี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่ชอบองค์ไหนสแคปปุ๊บส่งมาทางไลน์600 บาทจ้ะพี่0947570556นะพี่นะชอบทักผมได้นะพี่นะ นี่ครับแล้วก็องค์ต่อมาครับเบี้ยแก้วหอยสายวัดกลางบางแก้วนี่ครับพี่ตะกรุดอย่างนี้เลยนะพี่นะ น่าจะเป็นหลวงปู่เจียนะพี่นะวัดกลางบางแก้วจ้า600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่เบี้ยแก้วเบี้ยหอย600 บาทนะพี่รวมส่งให้นะจ๊ะสแคปรูปส่งมา0947570556นะพี่นะ นี่ครับ พระราหูอมจันทร์กลาตาเดียวแกะ หลวงพ่อน้อย หลังฝั่งข้างอุตกุดทองคำนี่พี่ อุตกุดทองแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับพี่ผมเอา 1,000 บาท 1,000 บาทรวมส่งนะพี่นะโทรมาได้นะจ๊ะ0947570556กลาตาเดียวแกะ ราหูอมจันทร์หลังฝั่งข้างฝั่งตะกรุดนี่ครับตะกรุดทองครับพี่ โทรมานะ นี่ครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นฐานสูง ลงรักมีทองด้วย นี่ครับมีทองแปะ600 บาทจะพี่600 บาทนะ0947570556โทรมานะพี่นะชอบองค์นี้ก็สแคปรูปแล้วส่งมาทางไลน์ได้แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับพี่เสือ หลวงพ่อปานครับพร้อมกรอบ 2,000 บาทจ้ะพี่ 2,000 บาทนะจ๊ะเสือหลวงพ่อปานจ้ะพี่พร้อมกรอบ 2,000 บาท โทรมาได้นะพี่ต่อรองได้จ้ะ พร้อมกรอบแบบนี้เลย 2,000 บาทนี่ครับพี่ ถ้ามันแพงไปก็โทรมานะ ทุกอย่างคุยกันได้ครับพี่ทุกอย่างคุยกันได้เลยครับพี่ 2,000 บาทจ้ะพี่จ๋าโทรมานะจ๊ะ นี่ครับ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมนี่เขี้ยวแกะนะพี่นะ เขี้ยวแกะนะพี่นี่ครับ 1,000 บาทจ้ะพี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิมเขี้ยวแกะ 1,000 บาทชอบโทรมาได้พี่เรื่องพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะโทรมานะจ๊ะพี่จ๋า0947570556นะจ๊ะพี่มีจานนะจ๊ะมีจานนะพระปิดตาหลวงพ่อเดิมเขี้ยวแกะนะพี่นี่ครับสวยมาก นี่พี่เห็นไหมมีจงมีจานครับพี่โอ้โหหลวงพ่อเดิม 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหงาช้างแกะ สมเด็จปกโพ นี่ครับสมเด็จปกโพ9ใบ งาแกะจานมือสุดยอด สุดยอดครับพี่หายากนะครับงาแกะจานมือ 2,000 บาทจ้ะพี่ 2,000 บาทหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหายากมากผมมีหลายองค์นะพี่ ผมเหมาบ้านลุงมาได้นะครับผมมีหลายชิ้นเลย งาแกะหลวงพ่อกวยครับผมมีหลายชิ้นนะพี่นะ เอา 2,000 บาทจ้ะพี่จ๋า 2,000 บาทจ้ามาเปิดราคาแบ่งปันนะพี่หายากสุดๆนะพี่นะ ปกโพ9ใบจ้ะพี่จ๋าจานมือครับหลวงพ่อกวยครับงาช้างแกะหาโคตรยากเลยพี่ มาครับพี่ EP นี้องค์สุดท้ายครับ พระสมเด็จแหวกม่านงาช้างแกะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม นี่ครับชุดตินทโล นี่พี่โอ้โหหลวงพ่อกวย งาช้างแกะนะพี่ไม่ใช่กระดูกไม่ใช่เขี้ยวนะครับ งานะพี่ครับจานมือด้วยโอ้โหสวยสุดๆฉ่ำมาก นี่ครับผมมีหลายชิ้นนะพี่นะผมเหมาบ้านมาได้สวยจริงครับสวยจริงครับพี่ 2,000 บาทนะพี่โทรมาได้นะครับพี่0947570556โทรหาผมนะพี่นะพี่ชอบองค์ไหนโทรมาได้จ้ะพี่ นี่ครับมาชอบองค์ไหนโทรมาได้เลยพี่จ๋า อย่าลืมนะครับแอดไลน์มาได้นะจ๊ะ